นี่นะนี่นะ นี่นะไปนะมันจะขับนะ
มันบ่ได้ชวนมึงไปได้
นี่ แบะ
โอ้ยชวนได้กันมันมันบ่ไปเลย
ซื้อเบียร์ได้บ่เฮ้ย
เออบ่ได้เลยเฮาเมาเลยเลย
เอาเลย
บ่แม่นว่าหยอกหมู่คู่บ่ได้เมาเลยหรอ
มึงฟังเรา
มันโมเมนต์เมาดอกอันนี้กำลัง
หน้าตาชงผมเฮาก็ตกแล้วแต่ในในประควมเมาพออยู่นำเฮา
มันบ่เกี่ยวมันบ่เกี่ยวพวกเมา
อ้าว
คันผู้ใดใจแล้วมากินกับกูนี่กูถามว่ากิน
เออแมน
ลอยอยู่แล้วนะอ้าย
ว่าจับเบื้องนี้ก็ได้ผิดไผว่า
จับเรื่องนี้ก็ได้
มึงอย่าลืม
ต้านโอ้เต้เต้เพื่อน
มึงอย่าลืมหัวปลาทู มึงอย่าลืมหัวปลาทู
อ้าวหัวประตูนี่ บ้าเปล่าเนี่ย อยู่เฮือนนี่ลอยใจเลย
สามแปดวะ
อ๋อ แบบนี้แหละคนมันรอใช่หมกทหารมันกินหลาย
กินสองคนหมด
เข้าไปกินน้อยละกิน
เฮ้ยมึงสิไปบ่มื่นนี่ ไปใส่บาตร
อ้าว
มื่นกูจ้องโต๊ะได้มื่นได้ มื่นจ้องโต๊ะเลยกู
เอาแล้วเอาแล้วได้
เอาอะไรบอกชวนแล้วบอก
เออ
มื่นมันสิเต็มในจ้องมาแล้ว
อ้าวเต็มอะไร
อยู่นี่แจ้งนะมื่นมันช่วยนาไปตามไปเลย คันไปซ่าบ่ได้นั่งนะมื่นไหน
แม่นขับไปไว้
เอาที่ทันสมัยใหญ่เลย
มีพวงมาลัยแล้วว่า
มื่นให้เอารถใหญ่ไปมันเฮ้ย
คันรถใหญ่
โอ้เอาเลยทั้งตีทั้งมือมัน
ป๋า
ถอดหมวกอ้ายออกจะชิว บัตรเสียนะ หมวกคือไทยมันจะปอมมันจิปอมมันนี่นะ อันนี้แม่งจีรอ
เฮานี่อกใจเฮา
อันนี้แม่งจีโปมเนาะแม่งจีโปม อันนี้แม่งจีแม่งจีโปมอันนี้แม่งจีรอ
แล้ว
ฉันจะกินก็กินโหลดไอ้บอกกินโหลด มีคือมีบ่มีคือบ่มี
อ้าวบ่มีก็หมดแล้วเนาะ
เออเออ
โอ้บ่มีบ่มี
ไม่บ่อย มันมันมันคือกูว่ามึงแม่
แม่ นะ
ทากูแน่ว่ะเพราะว่า
เอ้ากูท้า
ทาอยู่
มึงบ่ได้ว่าว่ายังล่อเมียจักกู
นี่กูไปกับบักอันนี้กูว่าว่า
กูบ่ได้ว่าภาษาไทยบ่เป็น
เว้าเล่ากับผมนี่ติ
เออกูก็เลยไปก่อนกูเลยไปก่อน
กูว่าว่าข้าวเดียวแล้วบัดนี้กูบอกว่าแม่
เอ้า
เนี่ยคือแม่สำหรับกูได้
เมียคือแม่นะพ่อเกิดก่อนเนาะเมียก็คือ
แล้วมันคือแบบไหนแล้วมันคือแม่
เอ้าเมียก็คือเมียโอ้คันแม่บ่แต่งให้ได้สิเป็นเมียบ่ ฮาดว่ามันอยากว่าว่าบาทเดียว
เมียคือแม่มันหมายความว่าหับภาระจากแม่แต่แม่แจ้งง่ายฮะแม่กับแม่บุยเพียงเทียบแล้ว
แต่ความนอนความยังมันอยู่น้ำเมีย
อ้าวมันจะเกี่ยวกันที่ชักเนาะ
เอ้าบ่เกี่ยวได้บ่ได้นอนค่อย บ่ กูเงือกเจ้าหัวแกงกันน้ำเมียนี่แหละ
ตะกี้ตะกี้มึงมีเมียมึงไม่ได้นอนดิสัตว์มึงยืนเนาะ
ป้าด
จับเราเอาละสี่แล้ว
จับใจจับขัวกันน้ำค่อยนี่แหละ
เฮ้ย
เล่นกันมันอยากว่าโอ้พอ
เนี่ยทางความพีกูค่อยเป็นว่า
แบบนี้แหละเมียคันเมียละงินนี่ คันแม่ละ
แต่ว่าคุณพี่
จับตัว โอ้ตอนได้เกิดสังกะสีนี่แหละ
บ่คือ
คันบ่แม่บ่เกิดให้ได้มันสิดูดนมได้
มันผีที่กู
อันนี้มันคุณ
อย่าพม่า
มึงก็หูเด้
อย่าพม่า
นมได้จ้ะมึงบ่ผ่าน
เกิด ตี อืม
มึงว่านั่นน่ะ
ปีนี่จะกูไล่
บ้านเกิดก็อยู่ในห้างนมก็อยู่ในนี่แล้ว
แต่ก็ว่าปะเมียปะได้
น่านี่แหละแม่แหละความบุญคุณ กตัญญูก็นำแม่นี่แหละคันแม่บ่พาใหญ่ก็เฮาก็บ่ใหญ่ แบบนี้แหละกูเมามันแบบโอ้โชเลกูตลอด
ถามว่า มึงปะเมียปะได้อีเนาะ
อ่าปาได้ดอกกูเมียเอาช่องทางคุกก็ยังได้แม่นี่ป้าบ่ได้
ปะลูกแล้วปะได้ก็
ไปทานชีเมืองก็ผ่านได้แต่เมียนี่ผ่านบ่ได้และบัดนี้
ปะลูกปะได้
อ้าวลูกมันได้เกิดเป็นเฮาก็ป้าได้อ้าวป้าผู้นี้ก็เฮ็ดผู้อื่นมันก็ยังได้แต่แม่นี่มันเฮ็ดบ่ได้
บ่นะ เรื่องแม่
อ้าวเมียกับแม่มึงก็ว่าเอานั่น
บ่นะกูว่าปะเมียปะได้บ่
ได้ดอกโว้
แต่ปะลูกได้ปะได้บ่